ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ก่อนที่เราท่านทั้งหลาย จะได้พักผ่อนหลับนอนในค่ำคืนของวันนี้ อาตมาภาพ ขอเจริญพรให้ท่านทั้งหลาย ได้เจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่เราจะได้พักผ่อนหลับนอนในค่ำคืนของวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง หนุ่มสาวเยาวชน พ่อบ้านแม่เรือนจนถึงคุณตาคุณยาย หลังจากเราได้ไหว้พระสวดมนต์ ก็เจริญพรให้เราได้นั่งลง นั่งขัดสมาธิ จะเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย หรือจะนั่งพับเพียบ ก็ตามแต่สะดวกของแต่ละคนแต่ละท่าน ลูกหลานตัวเล็กๆ ก็เจริญพรมานั่งใกล้คุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ หลังจากเรากราบลงตรงที่นอนแล้ว ก็นั่งสมาธิ ทบทวนว่าวันนี้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เราทำอะไรมาบ้าง ทำความผิด ทำความดี ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองกับโลกกับสังคม ทำคุณค่าให้กับชีวิตจิตวิญญาณของตนเองมาอย่างไร ลองทบทวนดูสักนิดหนึ่ง ว่าเราได้ทำคุณประโยชน์ให้กับชีวิตให้กับจิตใจของตนเอง กับบุคคลรอบข้างวันนี้เท่าไหร่ ศีลของเราได้บกพร่อง หรือมีความสมบูรณ์งดงามอย่างไร แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้มันผ่านไปแล้ว สิ่งที่ผิดพลาด เราก็ได้กำหนดรู้ไว้ว่า วันข้างหน้า เราจะไม่ทำอีก ส่วนใดที่เราพิจารณาเห็น ว่ามันเป็นคุณเป็นประโยชน์กับตนเองกับบุคคลรอบข้าง ก็ขอให้เราได้ถือสิ่งนั้น ให้ได้เป็นสมบัติของดวงจิตดวงใจเป็นบุญเป็นกุศลที่เราจะได้พึ่งพา ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป แล้วที่สำคัญ ในช่วงเวลาจากนี้ ก็ขอให้เราได้นั่งสมาธิเจริญภาวนา ยืดกายขึ้นให้ตรง ดำรงสติให้มั่นเฉพาะหน้า วางสติไว้ที่ปลายจมูกหรือจุดลมกระทบ ลองหายใจเข้าอยู่ดู หายใจเข้าก็จะเห็นลมกระทบ ที่จุดใดจุดหนึ่ง อาทิปลายจมูก หรือที่งวงจมูกด้านใน หรือที่ริมฝีปาก ก็แล้วแต่สันฐานของแต่ละคนแต่ละท่าน ลองหายใจเข้า เราจะรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเย็นนิดๆ เวลาเราหายใจออก ก็จะรู้สึกว่ามันอุ่นนิดๆ ตรงที่เราเห็นจุดกระทบนั่นแหละ ให้เราทั้งหลายวางสติไว้ที่ตรงนั้น คอยสังเกตดูว่าเวลาเราหายใจเข้า มันหายใจเข้ายาว ออกยาว หรือเข้าสั้นออกสั้น ลมหยาบก็รู้ ลมละเอียดก็รู้ ตั้งใจทำเพียงแค่นี้ หน้าที่ของเรารู้เพียงแค่ว่า ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก จะกี่ครั้งก็ตามเป็นสิบครั้งร้อยครั้ง หรือมากกว่านั้น เราก็จะเพียรเฝ้ารู้เฝ้าดูเฝ้าเห็นมันอยู่อย่างนี้ เราจะทำหน้าที่เหมือนกับยามเฝ้าประตู คนเข้ากี่คน คนออกกี่คน ผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ยามเฝ้าประตูห้างร้านบริษัทสำนักงานก็อย่างนั้น ยามไม่มีหน้าที่ตามออกไปดูว่าคนออกไปข้างนอกเขาไปทำอะไรกัน คนเข้าไปข้างในเขาไปทำอะไรกัน ยามไม่มีหน้าที่ตามไปดูอย่างนั้น ยามมีหน้าที่เพียงแค่รู้ คนเข้าคนออกผู้หญิงผู้ชาย เป็นเด็กผู้ใหญ่ แต่งเนื้อแต่งตัวอย่างไร เราผู้กำลังนั่งเจริญสมาธิภาวนาก่อนที่จะพักผ่อนหลับนอนในค่ำคืนวันนี้ก็เช่นกัน เรามีหน้าที่รู้เพียงแค่ลมเข้าลมออก ลมสั้นลมยาว ลมหยาบลมละเอียด ตั้งสติจดจ้องอย่างมีความสุข ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส อย่าให้เครียด อย่าให้เกร็ง เพื่อจะได้เกิดบุญเกิดกุศล ให้กับดวงจิตดวงใจของเรา ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ ก็จะได้มีความสุข คลายความเครียดความกังวล กับการงานที่ผ่านมา จะได้เกิดความสงบร่มเย็นในใจ หลับไปยังมีความสุข ถ้าเป็นลูกหลานนักเรียน ก็จะได้เกิดความสงบร่มเย็นในใจ อ่านหนังสือจะได้จำ เรียนหนังสือจะได้เก่ง ความคิด ที่ดีงามจะเกิดขึ้นในจิตใจ ฉะนั้นช่วงเวลาต่อจากนี้ไปอาตมาภาพ ก็ของดการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้พบความสงบ ได้พบความสุข ได้พบความร่มเย็น ได้บุญได้กุศลโดยทั่วหน้ากัน ของดการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้ นัตถิสันติ ปรังสุขขัง ความสุขอื่น ยิ่งกว่าความสงบไม่มี ก็ขออนุโมทนาสาธุ กับท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ลูกเด็กเล็กแดงหนุ่มสาวเยาวชน ทุกท่านที่ได้นั่งเจริญสมาธิ ภาวนาก่อนที่เราจะได้พักผ่อนหลับนอนในค่ำคืนของวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ยืดกายขึ้นให้ตรงอีกครั้ง หายใจเข้ายาวๆละเอียดละเอียดเบาๆไม่รีบไม่ร้อน ทำจิตใจให้เบิกบานแจ่มใส หายใจเข้ายาวออกยาว สักสามรอบ ห้ารอบ ก็ตามแต่เราจะทำ ด้วยความมีสติมีสัมปชัญญะ ด้วยความชุ่มชื่นเบิกบานในใจของเรา จากนั้น ก็เอาสติไปวางไว้ที่ฝ่ามือขวา ค่อยๆยกมือขวามาวางที่เข่าขวาช้าๆมีสติวางไว้ที่ฝ่ามือซ้าย ค่อยๆยกมือซ้ายมาวางที่เข่าซ้ายช้าๆ จากนั้นก็ลองขยับแข้งขยับขาดู ถ้าเกิดว่ามันมึนชาเราก็เอามือช่วยจับ เปลี่ยนท่านั่งจากนั่งขัดสมาธิมาเป็นนั่งพับเพียบ อย่าเพิ่งลืมตา แล้วค่อยๆประนมมือให้สวยงาม ตั้งจิตใจงดงาม ตั้งความปรารถนาดี หวังดีไปให้กับเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ นึกถึงเบื้องพระพักตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระบรมวงศานุวงศ์ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพ่อ คุณแม่ ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ตลอดถึงลูกหลานญาติพี่น้อง สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ผู้มีบุญมีคุณ เจ้ากรรมนายเวร ตั้งความปรารถนาดีไปถึงเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ได้มีส่วนในบุญในกุศลในคุณงามความดีที่เราทำในวันนี้ แล้วว่าตามอาตมา สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนแก่กันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัย อันตรายทั้งหลายทั้งสิ้นเถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงวานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ในท้ายที่สุด อาตมาภาพ ก็ขออาราธนาอ้างอิง เอาอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้สร้างได้ทำได้บำเพ็ญเพียรมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็ขอให้บุญกุศลเหล่านั้น จงปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ได้นอนหลับ นอนหลับอย่างมีความสุข อาตมาภาพ ก็ขออำนาจแห่งบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล ที่เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้ได้นอนหลับสบายอย่างมีความสุข โดยทั่วกันทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญธรรม